สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่จับประเด็นร้อนกับสาระและซางเมียวป้าค่ะ โอเคโอป้า วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันต่อในประเด็นโลกมืดของ Scam Economy ในกัมพูชา ซึ่งนับมาเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่นักลงทุนต้องระวังมากที่สุดเลยนะ
ใช่เลยน้องสาระ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การโกงเงินออนไลน์ธรรมดาธรรมดานะ มันเป็นระบบเศรษฐกิจเงาที่สร้างรายได้มหาศาล ข้ามชาติ ข้ามทวีป และบางทีก็มีผลต่อการลงทุนทั่วโลกด้วย
เริ่มจากเคสเด่นก่อนเลย ซึ่งเราได้กล่าวถึงไปบ้างแล้วในตอนที่แล้วนะคะ แต่จะทบทวนให้สำหรับเพื่อนๆที่ข้ามมาฟังตอนนี้เลย คือการเสียชีวิตของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปี ถูกหลอกไปทำงานในค่ายนรกของ scamer ข่าวนี้กลายเป็นชนวนวิกฤตทางการทูต
และที่สำคัญคือ นี่ไม่ใช่แก๊งเล็กๆนะครับ มันกลายเป็นระบบเศรษฐกิจสีเทาที่มีโครงสร้างซับซ้อน เหยื่อหลายแสนคน และรายได้ปีละหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
ฟังแล้วแบบ โอ้โห นักลงทุนแบบเราเห็นแล้วก็ต้องเริ่มคิดแล้วแหละว่า ถ้าไปลงทุนหรือมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับพื้นที่นี้ เราเสี่ยงแค่ไหน
ถูกต้องครับ แล้วเราก็จะค่อยๆ ไล่ตั้งแต่โครงสร้าง เครือข่าย เงินทุน จนถึงแรงดันบังคับในช่วงต่อๆไป ที่เราจะพูดคุยกันในรายการวันนี้นะครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนควรติดตามข่าวสารนานาชาติ และความเสี่ยงเชิงระบบของเศรษฐกิจสีเทา เพราะมันอาจสะท้อนถึงความเสี่ยงใน supply chain หรือความเสี่ยงทางกฎหมาย
ครับ และคำเตือนสำหรับนักลงทุนคือ ระวังการลงทุนในธุรกิจ หรือประเทศที่มีความเสี่ยงสูงด้านคอร์รัปชันและอาชญากรรมข้ามชาติ เพราะอาจกระทบต่อ อาร์ โอ ไอ และความมั่นคงทางกฎหมาย
โอป้า ทำไมกัมพูชาถึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของ Scam Economy ล่ะคะ
เหตุผลหลักคือ โครงสร้างคอร์รัปชันเชิงโครงสร้างครับ การจ่ายสินบน การไม่บังคับใช้กฎหมายทำให้ธุรกิจมืดเหล่านี้เติบโตเหมือนดอกเห็ด
อ๋อ นั่นเองคือสาเหตุทำให้แก๊ง scamer สามารถตั้งค่านรกได้แบบเปิดเผย แต่ยังรอดจากการจับกลุ่ม
และที่เมืองที่เป็นศูนย์กลางเดิมของคาสิโนออนไลน์อย่างสีหนุวิลก็กลายมาเป็นศูนย์กลาง scamer เต็มรูปแบบหลังรัฐบาลสั่งแบนการพนันออนไลน์
แบบนี้นี่เองนักลงทุนควรประเมินความเสี่ยงของเมืองและประเทศที่มีประวัติคอร์รัปชันสูง เพราะอาจกระทบต่อความมั่นคงการลงทุน
ถูกต้องครับ และคำเตือนสำหรับนักลงทุนคือ การลงทุนในพื้นที่ที่มีเครือข่ายอาชญากรรมเชิงโครงสร้าง ซับซ้อน เสี่ยงสูงต่อการฟอกเงิน และการสูญเสียทรัพย์สิน
โอป้า แล้ว Scam Economy ในกัมพูชามีขนาดใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่จนต้องเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจสีเทาจริง ๆ ครับ รายได้ของเครือข่ายนี้ในกัมพูชาสูงถึง หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของประเทศ
ฟังแล้วแบบ โอ้ my god นี่ไม่ใช่แค่เรื่องโกงออนไลน์ธรรมดาแล้วนะคะ นักลงทุนจะต้องใส่ใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการหลอกลวงให้ลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่อยู่จริง หรือบริษัทที่ลงทุนในธุรกิจเสี่ยง
ดังนั้นอย่ามองข้ามอุตสาหกรรม หรือประเทศที่มีการทำธุรกิจมืด เพราะมันอาจซ่อนความเสี่ยงเชิงระบบต่อการลงทุน
โอป้า พูดถึงรายได้แล้วเรามาดูเส้นทางเงินหน่อยสิ
เงินไหลจากเหยื่อหลายแสนคนที่ถูกบังคับให้มาหลอกลวงคนอื่น เข้าสู่บริษัทฟอกเงินหลายชั้น ผ่าน Prims Holding Group ซึ่งมีบริษัทบังหน้าใน สามสิบ กว่าประเทศ
นี่มันเหมือนระบบสตาร์ทอัพข้ามชาติ แต่รายได้มาจากการหลอกลวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนควรระวังบริษัทหรือธุรกิจที่มีรายได้สูงผิดปกติ แต่ตรวจสอบแหล่งที่มาของเงินไม่ได้
อย่าลงทุนในธุรกิจที่มีโครงสร้างฟอกเงิน หรือเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติ เพราะอาจถูกยึดทรัพย์ หรือมีผลทางกฎหมายได้ครับ
โอป้าแล้วรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
บทวิเคราะห์จากหลายสำนักข่าวบอกว่าเกี่ยวข้องแบบลึกครับ มีการให้ความคุ้มครองผ่านข้าราชการ นักการเมืองทำให้เครือข่ายนี้สามารถดำเนินการได้อิสระ และเติบโตกระจายไปหลายแห่งในประเทศ
นั่นแหละค่ะทำให้การจับกลุ่มที่ผ่านมาไม่สามารถเข้าถึงตัวการใหญ่ได้
ใช่ครับ นักลงทุนควรติดตาม governance และการเมืองของประเทศเป้าหมาย เพราะความสัมพันธ์รัฐทุนอาชญากรรม มีผลต่อความมั่นคงของการลงทุน
ใช่ค่ะ เพราะว่าการลงทุนในประเทศที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนระหว่างรัฐและอาชญากรรม อาจเสี่ยงต่อการสูญเสียเงินทุน การที่ข่าวออกไปทั่วโลก เพราะลงมือปฏิบัติการจากประเทศที่ถือว่าเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจโลก จะกระทบต่อการลงทุนในภูมิภาคยังไงบ้างคะ
กระทบมากครับ นักลงทุนต่างชาติเริ่มถอนเงิน การท่องเที่ยวลดลง เมืองสีหนุวิลซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางคาสิโน ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย
แล้วนี่ก็สะท้อนถึงความสำคัญของ อี เอส จี ด้วย เพราะความเสี่ยงด้านสังคมและธรรมาภิบาล เริ่มถูกนำมาประเมินมากขึ้น นักลงทุนควรประเมินความเสี่ยง อี เอส จี ของประเทศและอุตสาหกรรมก่อนตัดสินใจลงทุน
ครับ ไม่ควรมองข้ามผลกระทบด้านสังคมและธรรมาภิบาล เพราะอาจสะท้อนถึงความเสี่ยงระยะยาวต่อผลตอบแทน
สำหรับนักลงทุนไทยเราเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเรื่องนี้คะ
หนึ่ง คืออย่าเชื่อโฆษณาเกินจริง หรือรีบลงทุนในธุรกิจที่ไม่โปร่งใส สอง คือติดตามข่าวและความเคลื่อนไหวในภูมิภาค เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยง
อีกเรื่องคือ การร่วมมือกับต่างประเทศ การตรวจสอบ due diligence ของพาร์ทเนอร์เป็นสิ่งสำคัญมาก
บทเรียนสำคัญคือตรวจสอบที่มาของรายได้ ความโปร่งใส และ governance ก่อนลงทุน การไม่ตรวจสอบให้รอบด้าน อาจทำให้ตกเป็นเหยื่อ Scam Economy ได้ครับ
สรุปแล้วเราจะรับมือกับ Scam Economy อย่างไรดีคะโอป้า เพราะสาระได้ข่าวว่า พวกเขาอาจย้ายฐานไปอยู่ที่ใหม่ และกลุ่มอาชญากรนี้อาจกำจัดให้หมดไปได้ยาก
ทางออกคือการติดตามข่าวสาร การตรวจสอบพาร์ทเนอร์ การทำ due diligence อย่างจริงจัง และการเข้าใจความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่จะทำให้ผู้คนทั่วโลกถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับ
และสำคัญที่สุดคืออย่ามองข้ามปัจจัย อี เอส ดี และ Corruption เพราะมันเชื่อมโยงกับความมั่นคงของการลงทุน นักลงทุนต้องประเมินความเสี่ยงเชิงระบบ ไม่ใช่แค่ผลตอบแทนระยะสั้น
ลงทุนอย่างมีสติ รู้จักตรวจสอบพาร์ทเนอร์ และหลีกเลี่ยงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติครับ
ขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับฟังเราสองคนมาจนจบค่ะ หากชอบคอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณสปอนเซอร์รายการของเรา Market for You ผู้ให้บริการการลงทุน ซี เอฟ ดี คุณภาพระดับโลก ที่ได้รับความเชื่อถือจากนักลงทุนทั่วโลกอย่างยาวนานมากกว่า สิบเจ็ด ปี โปรดติดตามตอนหน้า วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ